ส้ม เอาไปกินซะ
แท็บเล็ตอยู่ใต้หมอนรองเท้าอยู่หลังบ้านกุญแจรถอยู่โต๊ะทำงาน
โหแม่นี่รู้ใจหนูจริงๆเลย โอเคค่ะ
จำไว้ทีหลังอย่าเล่นเกมทั้งวันช่วยงานช่วยการบ้าง มาดิมา มาดิ มาดิ
ร่มด้วยเอาร่มไปด้วย
เป็นเยอะ
เผื่อมันฝนตก
มัน เป็นเยอะเกินไปไหมอะคะ
มันยังขาดอะไรไปนะ
มันยังขาดอีกเหรอคะนี่
เขาสายโปรเจกต์เหรอ
แค่โทรมาเฉยๆนะคะ
เฮ้ยโปรเจกต์พายลูกสะใภ้พ่อโทรมา
พ่อไม่
แฟนแก นี่มันการบ้านเด็กประถมเหรอเนี่ย ยังกับการบ้าน เด็กมหาลัย
ทำไม่ได้เหรอคะ
แม่งจะเก่งทำเองเลย
ฮะ
โอ้ยาก
เอ้า
พ่อ
ปะทะ
แม่
สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนๆคะพ่อแม่ของใครเป็นแบบนี้กันบ้างไหมคะเพื่อนๆคะคลิปนี้นะคะดูเพื่อความสนุกสนานนะคะงดดราม่านะคะแต่ก่อนที่จะชมคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะคะถ้ากดแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะเพื่อนชายมาบ้าน
แม่ พ่อแม่ทำงานอะไรเรียนอยู่ที่ไหนบ้านอยู่แถวไหนเนี่ยจบไปทำงานอะไรมีอนาคตยังไงวางแผนชีวิตไว้อะไรแล้วที่บ้านอ่ะพ่อแม่แบ่งมรดกกันยังไงฮะตัวเองได้เท่าไหร่ได้เยอะไหม ไม่ต้องเลย
เพื่อนชายมาบ้าน
พ่อ ส้ม เอาไปกินซะ
เจอรูปสาวเซ็กซี่
แม่ โปรเจกต์ดูอะไรอ่ะดูหม้อเหรอเก็บเลยน่าเกลียดที่สุด เก็บเลย เก็บ
ไม่ดูก็ได้
เด็กเป็นเล็กดูของน่าเกลียด
เจอรูปสาวเซ็กซี่
พ่อเป็นไรลูก เฮ้ย หนังสืออะไรเนี่ย ว้าวดูดิ ดูดิเป็นไง
โคตรสวย
หม้อสวยไหม
สวย
หม้อใบใหญ่มากเลยโอเคเดี๋ยวถามแม่ก่อน นี่เธอ สั่งหม้อใบไหนอะแคตตาล็อก
เอ้ามันไม่ใช่หนังสือโป๊เหรอเมื่อกี้อ่ะ
อ๋อไม่ใช่หนังสือแคตตาล็อกนิตยสาร เขาสาวเซ็กซี่เป็นภาพปกเฉยๆจริงๆข้างในเขาขายหม้อ
โอ้ เอาเบอร์ไหนก็ได้
เอ้า ลูกว่าหม้อใบไหน
เมื่อกี้ด่าลูกไปแล้วเนี่ย
หาของไม่เจอ
แม่
แม่คะแม่คะ เห็นโทรศัพท์หนูไหมคะ
โทรศัพท์หน้าทีวี
อ๋อนี่ไง แล้วแว่นตาหนูอะคะ
ไม่ต่อยฉันวางของ
อยู่นี่เอง
แล้วกระเป๋าเงินอยู่อะคะอยู่ไหน
หน้าคอมพิวเตอร์
อ๋อนี่ไง แล้วแจ็คเก็ตอะคะ
นู่นตากอยู่
แล้วแม่คะ
แท็บเล็ตอยู่ใต้หมอนรองเท้าอยู่หลังบ้านกุญแจรถอยู่โต๊ะทำงาน
โหแม่นี่รู้ใจหนูจริงๆเลย โอเคค่ะหาของไม่เจอ
พ่อ
พ่อคะเห็นรีโมทไหมคะ
อะไรไม่เห็นพ่อกำลังดูฟุตบอลอยู่
ไม่ เห็นเหรอคะ
เออไปถามแม่เลย ไปถามแม่สิ
อ่ะ แล้วนี่ค่ะรีโมท
เออเนี่ยรีโมท
เครื่องดื่ม
แม่ ใยไหมคะ หิวหรือเปล่า หิวใช่ไหมถ้างั้นเรามาดื่มนมกันดีกว่าเนาะ อร่อยไหม อร่อยไหมคะ ไม่อร่อยกินอีกไหมอ่ะกินอีกนะมันมีประโยชน์นะคะถึงไม่อร่อยแต่มันก็มีประโยชน์กินอีก มันจะทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วยกินอีก
เครื่องดื่ม
พ่อ อยากกินนะสิ จะกินเหรอ อ้าวเฮ้ย อร่อยแล้วสิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาโอ้โหไม่แย่งของพ่อกินน่ะ เฮ้ยเฮ้ย อ้าวเฮ้ย โดนเด็กแย่งกินซะละ
ลูกติดเกม
แม่ โปรเจกต์เผลอไม่ได้เลยนะเล่นเกมอีกแล้วเหรอเนี่ย
อย่ายุ่งกับผม
จะออกไปกินข้าวไหมเนี่ย
ไม่เข้าใจวัยรุ่นเลย
ยังไม่หยุดเล่นใช่ไหมได้ได้เดี๋ยวให้พ่อมาจัดการ
ลูกติดเกม
พ่อ ไงเราเล่นแต่เกม
โอ้ย
เอามาจำไว้ทีหลังอย่าเล่นเกมทั้งวันช่วยงานช่วยการบ้าง ดีมา มาดี มาดี เอ้ย
จัดของให้ไปเข้าค่าย
แม่ อ้าวบัวจะไปเข้าค่ายใช่ไหมวันนี้
อะไรคะ ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวแม่จัดกระเป๋าให้นะรอตรงนี้
ขอบคุณค่ะ
โอเคลองนี้เลยเดี๋ยวแม่จัดกระเป๋าให้ นี่แม่ใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อยแล้วเอาของที่จำเป็นไป
เสร็จยังคะ
ยังค่ะยังมีอีกใบหนึ่งอ่ะอันนี้ไปด้วยนะ
โอ้หมดยังคะ
อ่ะนี่ลากได้ด้วยเผื่อจะถือง่าย
โอเคค่ะหมดยังอ่ะ
เนี่ยของที่จำเป็นทั้งนั้นเลย
หมดแล้วใช่ไหมคะหนูไปก่อนนะคะ
ยัง อันนี้ด้วยอ่ะสะพายไปสะพายไป
โอเคงั้นหมดแล้ว
ลืมไม่ได้คือกระทะแถมยังป้องกันตัวได้อีกนะ
โอ้โห
ถือลำบากใช่ไหมเดี๋ยวแม่ใส่ให้ตรงนี้ ถือสิร่มด้วยเอาร่มไปด้วย
มันเยอะ
เผื่อมันฝนตก
มันเยอะเกินไปไหมอะคะ
มันยังขาดอะไรไปนะ
ยังขาดอีกเหรอคะนี่
เราต้องทำเตรียมพร้อมสำหรับการเข้าค่ายไงบัว เตรียมพร้อม ใช่ ทุกสถานการณ์ฝนตกแดดออก โอเค
เดินยากชะมัดเลยเนี่ย จัดของให้ไปเข้าค่าย
พ่อ อ่ะ
เอ้า
นี่ไปเข้าค่าย
แค่นี้เหรอคะ
แค่นี้แหละ
แค่นี้
แค่นี้แหละ
กระเป๋าใบเดียว
ชุดก็ใส่ซ้ำกันไปสิไป3 วันชุดเสื้อผ้าชั้นในเกงในอะไรใส่ซ้ำกันไม่ต้องหิ้วไปเยอะนะ เชื่อพ่อแค่นี้อยู่ได้พ่อเคยทำมาแล้วน้อยกว่านี้อีก
โอ้โห
ยังอยู่ได้อาทิตย์อาทิตย์สบายเลยไปสู้สู้
ได้เหรอคะ
สู้
อุ้มตอนเด็ก
แม่ น่ารักจังเลยลูกแม่ ไหนแม่ดูหน่อยสิผูกผมน่ารักไหม อ๋อ รักไหมคะรักแม่ไหมคะ
ยังแม่
กอดแม่หน่อยกอดแม่หน่อย ชื่นใจ
อุ้มตอนเด็ก
พ่อโอ้โหรักลูกจังเลยอ่ะ ชอบไหมชอบไหม
ชอบค่ะ
เพื่อนสาวลูกชายโทรมา
แม่ เบอร์ใครเนี่ยเบอร์ใครคะ
ฮัลโหลค่ะ
ใครคะเนี่ย
พายเองค่ะ
พายเหรอพาย
แม่นี่ของผม ลงห้อง
โปรเจกต์นี่มีความลับนะเนี่ย มีพิรุธตามไปดูสิ
แม่อย่ายุ่งกับผมก่อน
มีพิรุธจริงๆแล้วนะเนี่ย
แม่มาได้ไง เพื่อนสาวลูกชายโทรมา
พ่อ ฮัลโหล ใครครับ
เอิม พายเองค่ะ
ใครนะครับ
พายค่ะ
พายเหรอ
ใช่ค่ะ
พายเหรอ
ใช่ค่ะ
ขอสายโปรเจกต์เหรอ
แค่โทรมาเฉยๆนะคะ
เฮ้ยโปรเจกต์พายลูกสะใภ้พ่อโทรมา
พ่อไม่ใช่แฟนเพื่อนผม
แฟนแก เออนั่นแหละลูกสะใภ้พ่อ เอาไปคุยกันส่วนตัวเลยจีบไม่ติดนะเว้ย เบาเนี่ยไอ้ขุนแผน
เล่นกับลูก
แม่ หมายเลขหนึ่งค่ะอันไหนคะอันไหนคือหมายเลขหนึ่งนะ ดูดีๆสิ ใช่แล้วเย่เอาโออันนี้สอง number two อันนู้นหรือเปล่าข้างๆ number one หรือเปล่าใช่แล้วเย่
เล่นกับลูก
พ่อ นี่คือหมู นี่คือลิง กรึบกรึบกรึบทำหน้าลิงด้วยทำหน้าคนแก่เย่ แหกปากด้วยแหกปาก ทำหน้าตลกเศร้า น่ารักจังเลย
สอนการบ้าน
แม่
แม่คะ
มีอะไร
ตรงนี้ทำไงเหรอคะ
ไอโจทย์ข้อนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อลูกก็อ่านสิเนี่ยตั้งใจทำหน่อยอ่านแล้วไม่เข้าใจค่อยมาถามแม่เข้าใจไหม
โอเคค่ะ
อ่านไปเนี่ยมันก็บอกอยู่ แต่ตั้งใจ
หนูอ่านแล้วหนูไม่รู้เรื่องอะแม่ทำให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ลองทำดูก่อน ถ้าทำไม่ได้ค่อยมาถามแม่
โอ้ย ก็ได้
เสร็จแล้วเหรอ
ยังไม่เสร็จค่ะแต่ไปหาใน Google ค่ะ
เออดีแล้วดีแล้ว
สอนการบ้าน
พ่อ
พ่อคะ ตรงนี้ทำไงอะคะ
ว่าไง ไม่ต้องถามมาเดี๋ยวพ่อทำให้
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวทำเองได้ค่ะ
ไม่เป็นไรพ่อทำให้
ไม่เป็นไรค่ะ
มันจะยากสักแค่ไหนออกมาพ่อทำให้ดีกว่า
ไม่เป็นไรค่ะ
มาเหอะมาพ่อทำให้
โอ้ ก็ได้ค่ะ
นี่มันการบ้านเด็กประถมเหรอเนี่ย ยังกับการบ้าน เด็กมหาลัย
ทำไม่ได้เหรอคะ
ไม่เก่งทำเองเลย
ฮะ
ยาก
เอา อาหารที่กิน
แม่ ได้เวลาทานอาหารแล้วหนูจะเอาองุ่นใช่ไหมคะ
องุ่น
ค่ะ กินเลย ขมไหมว้าย
ไม่ขมไม่ขม
อร่อยใช่ไหมคะแล้วก็กินกล้วยเนาะกล้วยนี่มีประโยชน์มากเลย เก่งมาก ทานผักผลไม้นี่มีประโยชน์มากเลยเนาะคะ
อาหารที่กิน
พ่อ อืม อร่อยมากเลย อืม อืมอร่อยมากเลย อะไรอ่ะ
อันนี้ ช้อนอันนี้ช้อนนะ
ฮะ
ช้อนของหนูอ่ะ
จะกินเหรอ
ลองดู
อืม
อร่อยอ่ะเอา
อืม อืม ไง อืมฟินเลยนะสิชอบเหรอ
อย่างเงี้ย
อืมอืม
ปลุกตอนเช้า
แม่ บัวหมายเช้าแล้วตื่นได้แล้วลูก ยายบัว ตื่นได้แล้วค่ะเก่งมากเลยตื่นอาบน้ำ
ไม่ตื่นหนูจะนอนต่อ
ไม่
ตื่นเร็วบัวเดี๋ยวไปโรงเรียนสายนะ
หนูขอสัก10 นาทีค่ะ
10 นาทีแน่นะโอเคเดี๋ยวอีก10 นาทีแม่มาปลุกไปยายใหม่อาบน้ำกับแม่ก่อน
ปลุกตอนเช้า
พ่อ อ้าวบัว นี่แม่มาปลุกแล้วทำไมไม่ตื่นยังจะนอนอีก ไม่ตื่นใช่ไหม อย่า
เพื่อนๆคะช่วยปูด้วยค่ะ ถ้าอยากช่วยปูนะคะกด subscribe ด้วยค่ะอย่าลืมกดไลค์ด้วย แต่ไม่ได้หรอ เพื่อนๆคะพ่อแม่คือผู้มีพระคุณต่อเรา เราควรที่จะเคารพและกตัญญูต่อพ่อแม่นะคะและถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะคะอยากให้ทำคลิปโรงเรียนหรรษาหรือคอนเทนต์อะไรอีกแล้วก็คอมเมนต์บอกบัวเลยนะคะไว้เจอคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย